โอ้ น้ำข้นๆ ครัวแล้วแต่นิสวัสดีจ้า มื้อนี้เมนูเส้นอีกแล้วจ้ะ เป็นเมนูขนมเส้นน้ำยา ปลาข่อ
ปลาช่อน ปลาช่อน
น้ำยาปลาข่อ เป็นน้ำยากะทิปลาข่อจ้ะ อยากกินก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งน้ำยาปลาข่อ แล้วก็มีผัก ผักนี่เต็มถาดเลยจ้ะ ผักหลายคัก แล้วก็มีแคบหมูแก้เผ็ด มาจ้า มากินนำกันจ้า อ่ะ ลุยเลย นี่ข้นๆเลยเด้อจ้ะ ข้น ข้นคักจ้ะ โอ้ย ฮ้อนอยู่เลย หัวก็เฮ็ดเสร็จจ้า แต่ว่าก็บ่ได้อัดคลิปเฮ็ดให้เบิ่งดอก ข้นคักจ้ะ อ่ะ โอ้ย ฮ้อนห่วยๆ นี่จ้ะ อ่ะ ลุย ลุยเลย อืม แซ่บ มันต้องกินกับผักนี่เนาะ ผักอีตู ผักอีตูหรือใบแมงลัก
เหนียวดีแต่ตามละ
ช่วงนี้อยากกินเมนูเส้นๆจ้ะ
โอ้ย
ผักเหลือจากอันกินตำขนมเส้นเมื่อคืนนี่ละ ก็เลยมาเฮ็ดกิน
ลวกปากเลยร้อน
สิใส่มือหยิบก็บ่ได้เนาะ มันร้อน <laughs> อืม เข้มข้นคักจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักอีตูหอมหอม แคบหมู ต้นหอม ยังหอนห่วยๆอยู่จ้ะ ควันออก โอ้ ไม่เป็นไรมั้ง ผักคะจ้ะ
คนดีครับ
ยอดอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนสิเนาะใช่ไหม
ใช่
ต้นอ่อนทานตะวันเนาะ
ต้น ต้นอ่อนทานตะวันครับ ยอดมันได้กินได้มันแก่
<laughs> ก็เอิ้นกิบเอิ้นหยังเลยเนาะ ใส่ ส้อมหมุนเอา ที่ใส่มือมันก็อันคือทรงฮ้อนฮ้อนจ้ะ อืม
น้ำมาใส่ไหม
น้ำใส่เลย ข้นคักจ้ะ ข้นข้นพี่น้อง
ระวังดี ระวังดี
อืม น้ำตากันเนาะ มะระจีน
แซ่บหลาย
ส่วนน้ำนัวเนาะ อืม
อืม แขกรับเชิญ มาทุกคลิป
<laughs> เราแต่เขา เราแต่เขาอัดคลิปปุ๊บขึ้นโซฟาเลยจ้ะ โอ้โหหมุนไป ตากันซะเนาะ โอ้ น้ำข้นๆ อืม นัว นัวมากอร่อย อืม
ต้องปลาก่อยกินแล้วเส้นดีสตา
ค่อยๆ ค่อยๆหมุนแล้วเนาะ เนื้อปลาหลายคักเลยจ้ะ ปลา ปลาคอนี่เป็นปลาคอนาเด้เอามาจากบ้าน ที่พ่อเฮ็ดมาไว้ให้เนาะ
เราไปหามาก็เอาแจ่ฟิตไว้
นั่น เอาไปหามาก็ใส่ชีวิตไว้ เวลาลูกไปหาก็ เวลาลูกกลับบ้านไปก็ ของฝากเต็ม
จักอย่างไร
อืม
สดน้ำกันนะ
เมนูนี้ก็จะเหี่ยปากเหี่ยค้างกันหน่อย
เมนูนี่ถ้าเรากินจ้ามันจะอืดเรากินงวย แม่นนะ
มันกินไว้ไว้แต่ว่าเขาก็กินไว้บ่ได้อีกแล้วมันไปบีบไปตากันเด้ อืม บ่เฝ้ากินขนมจีนก็สิอืดแล้วเนาะ ถั่วงอกจ้ะ กินขนมเส้นนี่ต้องผักหลายๆด้วยเนาะ
ใช่จะมีผักแก้มเยอะ
มันค่อยจะแซ่บ ต้องมีผักแก้มหลายๆ
ๆเวลาเราไปเห็นเขาไปกินที่เขาขายขนมเส้นแล้วอันนั้น
บุฟเฟ่ต์
เลยมีแต่ผักเนาะ
อืม บ่เน้นบ่เน้นเส้นจ้ะเน้นผักหรือบุฟเฟ่ต์ก็ได้ อืม ผักนี่หอมหอมผักอีตู อืมเนี่ย
เอาอีกบ่
อืมมาหน่อยเดี๋ยวเฮา
ถึงฮ้อนถึงเผ็ดเลยนี่เนาะเผ็ดว่ามันเผ็ดเผ็ดอยู่นั่นนะเอาใส่พริกหน่อยเดียวเผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่ แต่ว่าเผ็ดบ่เท่าเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เผ็ดครับ อืม น้องออนฉันตะวันแซ่บเนาะ
อืม
เข้ากับขนมจีน เข้ากับ ตำ เพิ่งกินกับตำขนมเส้นก็แซ่บ เอาตัวนี้หอมแฮง
มันเมื่อกินเจือเนาะ มันก็ยำยาวมันหลายอย่างเนาะ
ไม่ใช่ปัญญาหรอกแค่เขามีเครื่องพริกแกง อืมแซ่บ แซ่บครับกินบ่ปากบ่เว้าเลย
อันที่เขาอู้กันนะจ๊ะ ยิ้มกันได้เคี้ยวมีกับพัก
อืม
บ่ไม่มีการที่สูส่วนตัวครับ
ไม่จุดๆตอนตัวได้บอกเลย
ก็ว่าอยู่กินจะได้มาเงียบปากเงียบกลาง
เนี่ยอยู่
อืมเอาเสียงไว้
ไม่ใช่ช่วยเป็นของตัวเอง
เริ่มแล้ว เริ่มจะอิ่ม
ขนมเส้น เครื่องโล ขนมเส้นเครื่องโล เพื่ออิ่มกับมันแล้วลูกไปเนาะ
กินไปกินมาเป็นรับคาโต๊ะ
อิ่มนะ สดน้ำเลย กินกับผักคะเนี่ยเข้ากันเนาะ แบบ
หอม
มักคักจะมักกินผักคะนี่ของเหม็นๆนี่มากมาก เข้าห้องน้ำนี่บ่ต้องบอกเลย
อืม
กินลึกเลย
สเปรย์ต้องเข้า
อืมแบบ แบบผัก แต่ก็ที่เลอะปากเลอะค้างเนี่ยเด้อ กินก็ว่านะ
กินเวลาอยู่
อืมนี่เบิร์ด อ่ามันเบิร์ดแล้วมั้งนะ
อยู่นี่นะอยู่นี่ กินน้อยได้หัก
ดูอีกหน่อยนึงไปได้ปะ
อยู่ได้อะ อืมนอน
อืมผัก
ผัก ผักก็เกือบหมดถาด
เผ็ดเนาะ
นั่งยิ้มคนเดียวบ่ได้ว่าไปพี่บ้าบ่ได้
บอกกับพี่น้องไปก่อน นี่กินอยู่
บอกยังยิ้มอย่างเดียวแล้ว
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อิ่มครับ เมนูนี้ก็เด็ดขึ้นกันจ้ะ เมนูขนมเส้น น้ำยากะทิปลาคอจ้ะ แซ่บ มันเข้มข้นเนาะเนื้อปลาหลายครับ อิ่มคักแซ่บก็แซ่บ กะสิไปแล้วจ้า สำหรับมื้อนี้เราสองคนกะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตัวเองนะครับเป็นกำลังใจให้เราสองคน ไปแล้วครับ